สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พาออกมา เดินเล่นกลางสายหิมะนะคะ อยู่บ้านเฉยๆน่าเบื่อค่ะทุกคน หมอสั่งบอก คุณห้ามทำอะไรนะ อยู่บ้านน่ะ เพราะว่า เป็นกล้ามเนื้ออักเสบค่ะ ทั้งสองข้างเลย เห็นไหมคะ ตรงนู้นเขา เล่นใน สกีกันบนน้ำแข็งค่ะทุกคน ไอ้ตรงนี้ตรงคลองนะคะเนี่ยเป็นน้ำแข็งหมดแล้วนะคะ กุ้งก็ไม่กล้าลงไปหรอกเพราะว่าเขาบอกว่าถ้าเป็นน้ำไหลอ่ะ เออคุณอย่าลงไปดีกว่า เพราะว่า ไม่รู้ว่ามันแน่ใจหรือเปล่าว่าน้ำแข็งนะจะก้อนใหญ่หรือจะจะหนาแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวจะพาไปแม่น้ำ แม่น้ำที่รู้สึกว่าจะนิ่งนะคะ แม่น้ำที่แม่น้ำตรงนั้นน่ะ กุ้งจะกล้าเดินออกไปนะ เพราะว่าน้ำแข็งเขาจะ เออ จะหนา แต่ถ้าน้ำแข็งไม่หนาพอเนี่ย ก็อย่าเสี่ยงเดินออกไปดีกว่าเนาะ เพราะว่ามันอันตรายค่ะ ที่กุ้งอยู่เนี่ยก็จะเป็นหมู่บ้านเล็กๆนะคะ มีบ้านก็ ไม่ เยอะเท่าไหร่ ถึงแล้วค่ะทุกคน ไอ้ตรงเนี้ยจะเป็นแม่น้ำใหญ่นะคะ แต่แม่น้ำแห่งเนี้ยจะนิ่งค่ะ ดังนั้นน่ะ เวลาเป็นน้ำแข็งก็จะ มั่นใจกว่านะคะว่าน้ำแข็งเนี่ย จะ หนานะคะ จนสามารถที่จะวิ่งรถได้เลยค่ะ ความหนาก็คงจะหนาเต็มที่เหมือนกัน เมื่อกี้เพิ่งจะเห็นรถวิ่ง วิ่งผ่านไปค่ะ วิ่งขึ้นมาจาก เอ่อ แม่น้ำแห่งนี้นะคะ วิ่งขึ้นมาจากบนน้ำแข็งตรงนี้นะคะ ดังนั้นนะคะ ก็คงจะหนา มากตอนนี้นะคะ สามารถลงไปเดินได้สบายๆเลยค่ะ เนี่ยค่ะทุกคน เดี๋ยวนะ นี่ก็ นี่ น้ำแข็ง แม่น้ำนะคะ <laughs> ซึ่งกลายเป็นน้ำแข็งแข็ง ตอนนี้กุ้งก็เดินลงมาบน บนแม่น้ำซึ่งเป็นน้ำแข็งเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน <laughs> รู้สึกเสียวๆอยู่นะ มีแต่ตัวเองอยู่ตรงเนี้ย ตรงนี้ก็จะเป็นสะพานเนาะ สะพาน ซึ่งเคยเป็นแม่น้ำ สามารถเล่นน้ำ แต่ว่าตรงนี้เขาไม่ให้เล่นน้ำนะคะ ตรงนี้จะเป็นที่จอดเรือของเขา ตอนนี้เขาก็เก็บเรือขึ้นบนหมดแล้ว อู้หนาว มันรู้สึกว่า สวยนะคะทุกคน สวยมาก นี่ตอนนี้ขึ้นบนสะพานไม่แน่ใจตัวเอง ดูค่ะทุกคน เนาะไอ้ถุงมือบังนะ เนี่ย ตรงนี้ก็เป็นน้ำแข็งมาละ ชวนลูกสาวมาเหมือนกัน แต่เขาบอกปวดหัวนะคะ ต้องมาคนเดียว เดินเล่นออกกำลังกายเนาะ สวยมากๆค่ะ บรรยากาศดีมาก โอ้ย พระอาทิตย์กำลังจะ เคลื่อนคล้อยนะคะตอนนี้ ต้องใส่ถุงมือค่ะทุกคน ถุงมือบังกล้อง เพราะมันหนาวค่ะทุกคน เพราะว่ากุ้งถอดถุงมือบ่อยมากเลย ถอด <laughs> ถอดถุงมือมา มากดกล้องนะคะทุกคน ดังนั้นถุงมือตอนนี้คือแดงหมดเลย ดูทุกคน มือตอนนี้ ถอดบ่อยมาก โอเคค่ะทุกคน วันนี้ก็พาทุกคนมาเดินเล่นเนาะ เดินเล่นบนน้ำแข็ง เอ่อ เห็นไหมคะรอยรถของเขาวิ่งเล่นกัน อาจจะมาวันหน้ากับลูกสาวอีกครั้งหนึ่งนะคะ เอ่อ วันนี้หนาวแล้วค่ะต้องกลับ ขอบคุณทุกกำลังใจที่แวะเข้ามานะคะทุกคน แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ เลิฟๆ สวัสดีค่ะ